สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการบันทึกยอด Stock ยกมา เมื่อเริ่มต้นใช้งานโปรแกรมครั้งแรกค่ะ ไปที่แอปพลิเคชัน crystar pos นะคะ เลือกเมนู Stock ค่ะ จากนั้นเลือกยอด Stock ยกมานะคะ การบันทึกยอด Stock ยกมาสามารถทำได้ทั้งหมด 3 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ คือให้โหลดสินค้าทั้งหมด สามารถเลือกใช้วิธีนี้ได้โดยการกดที่ไอคอนรูปแรกค่ะ เป็นไอคอน รูปลูกศรกลับด้านค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ คือวิธีใช้ยิงบาร์โค้ดค่ะ สามารถเลือกใช้วิธีนี้ได้โดยการเลือกที่ไอคอนรูปที่ 2 นะคะ รูปบาร์โค้ดค่ะ วิธีที่ 3 คือใช้เลือกรายการสินค้าจากแคตตาล็อกค่ะ เราสามารถใช้วิธีนี้ได้โดยเลือกไอคอนรูปที่ 3 นะคะ เราจะมาเริ่มบันทึกยอด Stock ยกมาเลยค่ะ โดยเราจะขอใช้วิธีแรกนะคะ วิธีให้โหลดสินค้าทั้งหมด เมื่อกดแล้วนะคะ สินค้าที่ปรากฏขึ้นมานะคะ เป็นสินค้าที่เราได้ทำการเพิ่มไว้ที่ข้อมูลสินค้าและบริการนะคะ สินค้ายกมาที่เราจะทำการบันทึกนะคะ ก็คือบ๊วยค่ะ กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ แก้ไขจำนวนสินค้าค่ะ บ๊วยมียอดยกมา 100 กระปุกนะคะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดตกลงค่ะ ต่อมานะคะ ยอดยกมารายการที่ 2 เราจะเลือกวิธีที่ 3 ในการบันทึกค่ะ วิธีที่ 3 นะคะ เป็นการใช้เลือกรายการสินค้าจากแคตตาล็อกค่ะ รายการสินค้าที่ปรากฏนี้นะคะ เราเคยเพิ่มไว้ที่ข้อมูลสินค้าและบริการแล้วนะคะ เลือกสินค้าที่เราจะทำการบันทึกยอดยกมาค่ะ เราเลือกเป๊ปซี่นะคะ กดแก้ไขค่ะ ตรงดินสอนะคะ แก้ไขจำนวนสินค้าเลยค่ะ จำนวนสินค้ายกมาของเป๊ปซี่นะคะ คือ 12 ขวดค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดตกลงค่ะ กลับไปที่หน้าหลักนะคะ เมื่อบันทึกรายการทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดบันทึกที่มุมบนขวามือค่ะ ไอคอนติ๊กถูก คลิปนี้นะคะก็เป็นการจบวิธีบันทึกยอด Stock ยกมาเมื่อเริ่มต้นใช้งานเป็นครั้งแรกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ